ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงผลการจับกุมขบวนการลักลอบผลิตและจำหน่ายน้ำยารวม 4 คนพร้อมอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าหลังบุกทลายโกดังในซอยเคหะร่มเกล้า 27 แยก 4 เขตสะพานสูงยึดน้ำยาเติมบุหรี่ไฟฟ้า 50,000 ขวดบุหรี่ไฟฟ้า 1,500 ชิ้นและของกลางอื่นๆรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทการจับกุมสืบเนื่องจากตำรวจได้รับร้องเรียนว่ามีการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาผ่านทาง Facebook อ้างทำจากผลไม้แห้งไม่เป็นอันตรายและช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ซึ่งผลการตรวจสอบของกรมควบคุมโรคกลับพบว่าในน้ำยาบุหรี่มีสารโลหะหนักก่ออันตรายกับร่างกายอีกทั้งยังเป็นการสร้างเสริมให้เยาวชนอาจติดยาเสพติดได้เพจดังกล่าวเปิดมานาน 3 ปีค่ะนำเข้าสินค้าจากจีนและใช้พริตตี้สาวเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาและมียอดสั่งซื้อจำนวนมากมีรายงานข่าวว่าจากการสืบสวนพบว่าหนึ่งในพริตตี้สาวผู้โฆษณาสินค้าเป็นนางแบบ HFM ปี 2017 ซึ่งมีพรรคพวกเป็นพริตตี้สาวนับ10รายที่เป็นผู้โฆษณาโดยตำรวจจะเรียกมาสอบปากคำต่อไปค่ะ